จากนั้นพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการแข่งขันวิ่งชุมพรมินิมาราธอนนะคะซึ่งปีนี้ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวค่ะสำหรับกิจกรรม
ระยะทางห้ากิโลเมตร เริ่มต้นณโรงเรียนให้ประชาชนในพื้นที่
วิ่งพิชิตยอดเขาหัวถ่านไหว้ศาลเสด็จเตี่ย
ของจังหวัดชุมพรเทิดพระเกียรติ
ชุมพรมินิมาราธอนศาลสู่ศาลประจำปี
พลเรือเอก
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พระเจ้าบรมเธอ
เพื่อเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
พระองค์ ต่อไป ขอเรียนเชิญครับ ท่าน นุกูล แก้วสวี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
องค์บิดาแห่งทหารเรือไทยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสิบเก้าธันวาคมของทุกปีค่ะ
ลำดับที่หนึ่งถึงเจ็ด ส่วนเงินรางวัลนั้นหนึ่ง
พร้อมทั้งร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวและส่งเสริมการออกกำลังกายโดยการเดินวิ่งซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักวิ่งทั้งในพื้นที่จังหวัดชุมพรเองแล้วก็ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดรวมกว่า หนึ่งพัน คนคึกคักเลยทีเดียวค่ะซึ่งกิจกรรมนี้จัดโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชุมพรร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ก็ดูคึกคักเลยนะครับสำหรับมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตรแบ่งเป็นประเภทชายและหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี อายุไม่เกิน ยี่สิบเก้า ปีนะครับ สามสิบเก้า ปี สี่สิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปี และ หกสิบเก้า ปี และ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปครับเริ่มจากศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณบริเวณหาดอรุโณทัย ที่อำเภอทุ่งตะโกนะครับแล้วก็ไปเข้าเส้นชัยบนยอดเขาหัวถ่านที่ตำบลท่าหินอำเภอสวีครับซึ่งมีศาลเสด็จในกรมหลวงชุมพรอยู่บนยอดเขาด้วยนะครับส่วนประเภทฟันลันเนี่ยแบ่งออกเป็นประเภทชายและหญิงนะครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ไม่เกิน สิบหก ปี ประชาชนทั่วไปและ ห้าสิบ ปีขึ้นไปครับและรุ่นข้าราชการผู้นำท้องถิ่น
จังหวัดชุมพร
ในพื้นที่จังหวัดชุมพรทุกประเภท
ระยะทางห้ากิโลเมตร
ทุกรุ่นนั้นชิงเงินรางวัล
เริ่มต้นณโรงเรียนให้ประชาชนในพื้นที่
รวมกว่า สองแสนห้าหมื่นบาทเลยทีเดียวครับ
ของจังหวัดชุมพรเทิดพระเกียรติ พลเรือเอก พระเจ้า